สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปุ๊กก็อยู่ที่ ริเวอร์ไซด์ เชียงคานรีสอร์ทนะคะ ตอนนี้ปุ๊กก็เป็นห้องพักนะคะ อยู่ชั้นข้างบนที่มองเห็นวิวเป็นห้องพักขนาดพักสองท่านนะคะ ตรงนี้ ก็ห้องก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ จะมีตู้เย็นนะคะ มีตรงนี้ให้ ตอนนี้เป็นกระเป๋าเดินทาง อ่า ตรงนี้ก็ เป็นที่นอนนะคะ ก็จะเป็นวิววิวแม่น้ำนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นที่พักที่แพติดน้ำก็มีนะคะ แต่ว่าปูกลัวแพ ปูขอที่พักที่มองเห็นวิวในลักษณะไกลๆแม่น้ำนะคะ ชอบแบบนี้ นี่นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็คือประเทศลาวนะคะ ตรงนั้นนะคะ ที่เราเห็นนะคะ ตรงนั้นคือประเทศลาวนะคะ เป็นเมืองสารคามนะคะ ตอนเนี้ย นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นประเทศ ลาวค่ะ ตอนนี้แดดกำลังเปรี้ยงๆอยู่เลยเนาะ ประมาณสี่โมงสี่สิบ นะคะ เขาก็จะมีเรือข้ามฟากนะคะ จากลาวมาไทย ด้านโน้นนะคะ จะเป็นฝั่งลาว เมืองสารคามนะคะ ตอนนี้ ก็จะมีเป็นถนนเดินริมโขงนะคะ ตรงนั้นสามารถเดินได้ความยาวถึงแก่งคุดคู้เลยนะคะ ตรงนั้น นะคะ แก่งคุดคู้ก็จะอยู่ด้านนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะติด ค่ะ